ขอความสงบ ร่มเย็นจงมีแด่ทุกท่าน วันนี้จะพูดในหัวข้อว่า พุทธคุณสาม อยู่ในบทนะโม พระพุทธเจ้า พระองค์มีคุณอันมากมาย อันหาประมาณมิได้ แต่โดยย่อก็มีอยู่ สักสามประการ คือหนึ่ง พระมหากรุณาธิคุณ สอง พระบริสุทธิคุณ และสาม พระปัญญาธิคุณ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ คำว่านะโม แปลว่านอบน้อม หรือขอนอบน้อม ตัสสะ ภะคะวะโต แด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น นี่หมายถึง พระมหากรุณาธิคุณ อะระหะโต เป็นผู้ไกลจากกิเลส นี่ก็คือ พระบริสุทธิคุณ สัมมา สัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นี่ก็คือ พระปัญญาธิคุณ ประการแรก พระมหากรุณาธิคุณ พระพุทธเจ้า ทรงได้พระนามว่าภควา คือผู้ จำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ เพราะว่าแต่ละคน มีสติปัญญา ไม่เท่ากัน ฉะนั้นพระพุทธองค์ จึงต้องจำแนกธรรมเพื่อให้เหมาะสมกับผู้ฟังนั่นเอง ถ้าว่าคนที่ มีสติปัญญาระดับธรรมดา พระองค์ก็ สอนธรรมะในระดับศีลธรรม เช่นการให้ทาน การรักษาศีลเป็นต้น แต่ถ้าหากว่าผู้ฟังมีสติปัญญาที่ละเอียดขึ้นไป พระองค์ก็นำธรรมะในระดับลึกซึ้ง เช่นเรื่องอนัตตา เรื่องสุญญตา เรื่องวิมุตติ เรื่องพระนิพพานเป็นต้น นี่เรียกว่าพระมหากรุณาธิคุณ ทีนี้ประการที่สอง พระบริสุทธิคุณ พระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์ เป็นผู้บริสุทธิ์ถึงที่สุด เป็นผู้ไกลจากกิเลส ปราศจากความทุกข์ ปราศจาก ปัญหาด้วยประการทั้งปวง ดำเนินชีวิต อยู่ด้วยความถูกต้องงดงาม ไม่มีมลทินโดยสิ้นเชิง ฉะนั้นพระองค์ จึงเป็น ผู้บริสุทธิ์ ถึงที่สุด เรียกว่ามีคุณ บริสุทธิคุณ ทีนี้ประการที่สาม พระปัญญาธิคุณ พระองค์ ตรัสรู้ชอบ ด้วยพระปัญญาของพระองค์เอง ไม่ได้รับความรู้ มาจากผู้อื่นใด ตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ โดยเฉพาะรู้อริยสัจธรรม ทุกข์ สมุทัย นิโรธมรรค เห็นแจ้งต่อพระนิพพาน มีพระปัญญาที่สามารถตัดกิเลส ละความทุกข์ อยู่เหนือปัญหา ได้ด้วยประการทั้งปวง นี้เรียกว่า พระปัญญาธิคุณ เป็นอันว่า ในบทนะโม ได้บรรจุ คุณของพระพุทธเจ้า ทั้งสามไว้ ก็คือพระมหากรุณาธิคุณ พระบริสุทธิคุณ และพระปัญญาธิคุณ ดังที่ได้กล่าวแล้วนั่นเอง การพูดธรรมะก็คงใช้เวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดก็ขอความ สงบร่มเย็น จงมีแด่ทุกท่านตลอด กาลนานเทอญ